สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ หรือว่ามูลวัวจะมีไนโตรเจนสูงนะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงพวกใบนะคะ ใบแล้วก็แตกกิ่งก้านนะ เวลาที่จะนำไปใช้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าขี้วัวใหม่อะมันต้องเป็นสีดำๆนะ ถ้าเกิดมันเป็นราสีขาวๆหรือว่าสีซีดๆน่ะ คือมันจะกลายเป็นดินแล้วนะคะ จะไม่ได้ประสิทธิภาพนะ อันนี้นะคะ คือถ้าได้มาน่ะ เอามาตากแดดแล้วก็รดน้ำคือการทำ bedding นะคะ ทำไมต้องรดน้ำเพราะว่าขี้วัวจริงๆแล้วมันมีความร้อนเนาะ เราจะต้องเอามารดน้ำให้มีความเย็น ถ้าเราไปใส่ต้นไม้เลยมีความร้อนก็คือความร้อนจะทำให้แบบต้นไม้เราเหี่ยวเฉาได้เนาะ วันนี้เล็กจะเอาขี้วัวไปใส่ ต้นไม้นะคะที่มันใบเหลืองเนาะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบผักกินใบเนาะ แล้วก็พวกมะเขือเทศนะคะ อุ๊ย เปราะแล้วเนาะ วันนี้จะเอามาบำรุง อันนี้เพิ่งย้ายมาไม่นานนะคะ ย้ายมาไม่นานใส่ปริมาณเล็กน้อยเนาะ อันนี้จะเป็นคะน้าค่ะ ใส่นิดหน่อยนะคะ รดน้ำไปก่อนเนาะ ให้มีความเย็น ใส่นิดหน่อยค่ะทุกคน นะ อันนี้ก็จะเป็นมีพริก แล้วก็นี่จะเป็น มะละกอเตี้ยชุมแพนะคะ ใส่ลงไป เนี่ย แล้วก็เนี่ยมะเขือเทศราชินี ปลูกในกระมังเก่าๆนะคะ เจาะรู เริ่มงามแล้วค่ะ นี่ก็พริกค่ะ พริกดกมากเลย เนี่ยใส่ได้หมดเลยนะคะ มะเขือเทศ ขึ้นฉ่ายโดนรดน้ำก็เลยจะเฉาๆหน่อย อันนี้จะเป็นกุหลาบ แล้วก็ดูด้วยนะคะว่าต้นไม้ของเรากิ่งก้านมันสวยหรือยังนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงใบเป็นไนโตรเจนสูง ใครไม่มีขี้วัวให้เลี้ยงแหน่แดงนะ เดี๋ยวเล็กพาไปดูแหน่แดงที่เล็กเลี้ยงในกระมังสวยมากเลย นะคะ แล้วก็จะบอกวิธีเลี้ยงคร่าวๆนะคะ ให้แหน่แดงสวย นี่กุหลาบไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ใบเงามันสวยมากเลยค่ะ เราก็มาดู กุหลาบเนี่ยจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ขี้วัวลงไปด้วย แล้วก็ดินหมักนะคะ นี่ก็สวยเขียว พริกค่ะ ดาวเรืองสวยมากเลยค่ะ เก็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ตัวนี้ปลูกลงดินนะ ดอกใหญ่มาก อันนี้คือใส่บำรุงได้เลยนะคะ แล้วก็พวกดอกไม้ต่างๆ เนาะ สีหวานมากเลย นะคะ บานไม่รู้โรย ได้ดอกสีใหม่มาด้วย ชอบมากเลยค่ะทุกคน ออกสีโทนส้มๆนะคะ นี่ตามหามาตั้งนาน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชมพูแล้วหน้าดอกจะเป็นสีขาวนะคะ น่ารักมาก หลายๆดอก อันนี้ก็จะเป็นเดซี่ เดซี่มาการเร็ตปลูกง่ายมากเลยค่ะ ปลูกครั้งเดียวมีตลอด อันนี้เป็นใบของแรดิชนะคะ ใบแรดิช เริ่มลงหัวแล้วค่ะ โอเค ทีนี้จะมาใส่ดาวเรืองที่ยังไม่ได้ใส่นะทุกคน ผ่านมาทางนี้ก็ถ่ายให้ดูเคลนะคะ เคลนี่ก็เป็นผักกินใบ ชอบปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายใส่ได้เลยจ้ะ ถ้าจะให้ดินเย็นในช่วงนี้ดินร้อนนะ ให้ใส่ขี้หมูนะคะ เล็กมี3ขี้เลย ปุ๋ยมูลสัตว์มี3อย่างเลยนะคะ ขาดไม่ได้เพราะว่าเราปั่นน้ำกินเองนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์ออร์แกนิกเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดาวเรืองปลูกจากยอดนะคะ ปลูกจากยอดมันจะมีหลายรุ่นเนาะ ส่วนอันนี้ปลูกจากต้นนะคะ ปลูกจากต้น นี่ ให้เรามาเด็ดยอดออก เด็ดยอดแรกแล้วยังมาเด็ดยอดที่2นะคะ ยอดแรกเอาไปปลูกได้นะ อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ เพื่อนๆ อย่างที่เห็นเลย อันนี้ปลูกจากยอดจริงๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม ยังบานไม่เต็มที่ ยังดอกใหญ่ได้อีกเนาะ แล้วก็เขียวสวยมากเลยค่ะ ดูดิน พรวนดินนะคะ พรวนดิน และนี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เลย อันนี้คือดาวเรืองนะคะ ต้องการบำรุงใส่รอบๆนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะ ดูด้วยว่าต้นไม้เราต้นใหญ่หรือต้นเล็กนะคะ เมื่อกี้เล็กรดน้ำแล้วนะ หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จก็มารดน้ำอีกนี่ ปลูก4ต้นค่ะ ตรงนี้คือจะงามมากๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็ดอกใหญ่ อันนี้ปลูกจากต้น ปลูกจากยอดก็จะดอกเล็กลงนิดนึง แต่ถ้าดูแลดีๆ แบบอยู่ที่สวนดอกใหญ่ดอกแรกอะเท่าปลูกจากต้นเลยนะคะ นี่ ก็บำรุงตามนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูแหนแดง นี่เพื่อนๆ ดูแหนแดงเล็กแบบคือสวยหนามากๆเลย วิธีการเลี้ยงแหนแดงคือ <coughs> เอาไว้ร่มลำไรนะคะ ถ้าใครมีแดดจัดไม่มีร่มลำไรก็คือให้มุงสแลนนะ 60% ขึ้นไปนะคะ แหนจะไม่ชอบแบบแดดจัดนะ แหนจะตายร้อนเกินไปนะคะ แล้วมันจะแดง ทุกคนดูความหนาสวย สวยมากเลยค่ะเนี่ย หนาสวยมากดู เนี่ย แล้วอย่าลืมใส่ดินนะคะ เดี๋ยวจะล้วงดินมาให้ดูเนี่ยค่ะ ดิน จะเป็นดินถุงก็ได้นะเพื่อนๆ สวยเหมือนกัน ใส่อย่างต่ำนะคะ 2ข้อมือจะสวยมากเลยเนาะ แล้วก็บำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักปลา หรือมูลวัว1กำมือนะคะ นะเติมน้ำเลี้ยงในกระมังนี่แหละ ดีสุดนะคะ แบบเอาไว้ร่มลำไรสวยมาก สุดท้ายที่เล็กจะมาใส่บำรุงก็คือถั่วฝักยาว ลำน้ำพองค่ะ เพื่อนๆ อันนี้คือต้นเดียว ต้นเดียวนะคะ เอาเม็ดมาเหน็บไว้กับผักปลังแดง ผักปลังแดงเล็กก็ปลูกจากการเด็ดยอดนะคะ ยายเรียมเนาะร้านค้าเห็นผักปลังแดงเล็กก็เลยแบบว่าแบ่งหน่อยยายเรียมบอกว่าอยากตัดพอดีเลยเล็กก็เลยได้ยอดมานะคะ แล้วก็เม็ดอย่างเงี้ยกินได้ กินได้เนาะจะเอาไปลวกหรือเอาไปปั่นก็ได้นะคะ นี่ให้สังเกตดูนะ ใบของ ถั่วฝักยาวของเล็กเนี่ยคือบำรุงดีมากเลยทุกคนดู ใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ เนี่ยอยากให้เขียวสวยคือปุ๋ยตัวนี้แหละค่ะ ปุ๋ยคอกของเราเนาะแล้วมาดูต้นนี้เพิ่งย้ายมาปลูกใน เนี่ยด้วยค่ะ รากยังไม่หยั่งเลยนะคะ โอ้หยั่งแล้วหยั่งแล้ว เอามาวางได้ประมาณ 4-5 วัน รากชอนชัยแล้วค่ะทุกคน เนี่ยดูใบ ใบจะไม่เขียวสวยนะคะ เพราะฉะนั้นเล็กจึงรีบเอา ปุ๋ยมาใส่2พลั่ว เนาะ โอเคหลังจากนั้นก็จะรดน้ำนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นค้างเก่า ค้างเก่าของถั่วม่วงนะคะ ดูยังไม่ได้เก็บเลยมันแห้ง ถ้ามีเม็ดก็จะเอา มีนะคะทุกคนเนี่ยมันจะมีเม็ดด้วยถั่วม่วง เนาะ เดี๋ยวจะลื้อออกนะคะ เอามาเป็นค้างเดิม ทีนี้เราก็รดน้ำเนาะมันก็จะใบเขียวสวยค่ะ ปลูกอะไรขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่นะคะ จริงๆแล้วปลูกแบบต้นไม้เยอะมากเนาะ บางทีเราก็ดูแลไม่ไหว แต่ว่า ก็มาถ่ายให้ดูนะคะ วิธีการที่เล็กดูแลก็จะมีปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็น้ำหมักต่างๆ ส่วนการไล่แมลงก็ จะใช้ EM นะคะ เนี่ย คือถั่วฝักยาวก็จะชอบเพลี้ย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คือปุ๋ยตัว N ของเราไนโตรเจนก็คือปุ๋ยมูลวัวค่ะ พามาดูนะคะ ปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพที่เป็นปุ๋ยใหม่ก็คือ สีจะเป็นสีดำเนาะ นะคะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะทุกคนสำหรับคนชอบปลูกออร์แกนิกนะ มันก็จะกินแบบสบายใจ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยขี้วัวอย่าลืมไปเลี้ยงหนาแดงนะ ฝากไว้ค่ะ ด้วยความ ใส่ใจและเป็นห่วงนะคะ อยากให้มีปุ๋ยดีๆในการใช้กันเนาะ แค่นี้ค่ะทุกคนสวัสดีจ้า